สวัสดีครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่รายการเม้าท์มอยหน้ายิมโปเกมอนการ์ดเกมครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เรามีข่าวใหญ่ๆให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ
ใช่แล้วนะครับในช่วงแรกเลยเราจะบอกว่าวันนี้มีข่าวดี3ข่าวด้วยกัน
โอ้โหเยอะนะ3ข่าวเนี่ย
ใช่แล้วก่อนอื่นเลยนะครับเรามาบอกกันดีกว่าชุดใหม่ของเราปฐมบทแห่งยุคใหม่นั่นเองนี่
อื ม
ชุดใหม่มาแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงการ์ดในปฐมบทแห่งยุคใหม่แต่ก่อนอื่นเรามาบอกประกาศสุดพิเศษก่อนทุกคนน่าจะรอกันอยู่นะครับนั่นก็คือการแข่งขัน
ครับ
Town League นั่นเอง
โอ้ทาวลีกรอมานานมาก
นี่ ใช่แล้วนะฮะการแข่งขันครั้งใหญ่
ครับ
นะครับแน่นอนมีเก็บคะแนนด้วยแล้วที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น
อืม
Town League ครั้งนี้จัดถึง5จังหวัดด้วยกันครับผม
โอ้โหห้าจังหวัดเยอะนะ
เรียกว่าอยากจะให้ผู้เล่นจากทั่วประเทศได้มีโอกาสเข้าร่วมกันได้เยอะที่สุด
อื
นะครับรอติดตามข้อมูลต่อไปกันแล้วกันนะวันที่เราบอกแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับ
ม
Town League ที่5จังหวัดนะครับและประกาศที่3แน่นอนโอ้โหมีชุดใหม่ออกมาแบบนี้จะมีการแข่งขันแบบนี้ด้วยเพราะฉะนั้นจะมีแคมเปญสุดพิเศษก็คือการ์ด
ครับ โอ้
promo
โปรโมนะ
ใช่แล้วก็คือในชุดปฐมบทแห่งยุคใหม่นะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆซื้อการ์ด5ซองจะได้ promo ไปเลย1ซอง
โอ้ได้หนึ่งซอง
ใช่แล้วในซองนั้นก็จะมีการ์ดตามนี้นะครับ5 แบบพอเห็นแบบนี้แล้วตัวเด่นของชุดนี้ก็คือลูเกียนั่นเองทั้ง
ครับ
promo ทั้งอะไรนี่คือทุกอย่างมาเพื่อลูเกียเลยเดี๋ยวเราไปพูดถึงการ์ดจากปฐมบทแห่งยุคใหม่กันดีกว่านะครับลืมบอกเลย
ว่า
วางตลาดวันที่ 25 พฤศจิกายน
โอ้โหจะถึงแล้วนะฮะ <chuckles>
ใช่แล้วนะครับก็คือปลายเดือนนี้นั่นเอง
ครับผม
นะครับเต็มตัวกันไว้เลยนะครับมีทั้ง promo มีทั้งการ์ดใหม่มีทั้งการแข่งขันนะครับเรียกว่าสนุกส่งท้ายปีกันเลยนะครับเอาล่ะตอนนี้เราไปดูการ์ดจากปฐมบทแห่งยุคใหม่กันครับตัวแรกเลยครับลูเกียนั่นเอง
อืม โอ้ลูเกียนี่เรียกว่าเด่นที่สุดนะครับของชุดนี้
เด่นที่สุดตัวหน้าปกและต้องบอกก่อนว่าเราแอบไปดูการแข่งขันจากร้านยิมของแบบประเทศญี่ปุ่นมาอันนี้เป็น
อืม ครับ
top meta เลยมันเก่งเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับลูเกวีเนี่ยมี SP สูงถึง220แล้วถ้าไม้ตายแรกนะครับอ่านทิศทางลมก็คือง่ายๆติด1พลังงานนะครับใช้แล้วก็คือทิ้งการ์ด1ใบจั่ว3
โอ้โหโอเคแต่ว่าไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น
ใช่ครับไม่มีความเสียหายไม่มี
อืม
damage นะครับแล้วก็ท่าที่2ก็คือตี130ใช้พลังงานเยอะหน่อยแต่ว่าทิ้ง
ครับ อา
stadium ได้ถ้าต้องการแต่เด็ดจริงๆคือลูเกีย
อา
V Star นะฮะลูเกีย
อา
V Star นี่ท่าไม้ตายนี่ใกล้ๆกันตี220และถ้าอยากทิ้ง stadium ก็ทิ้งได้
โอ้โฮง่ายๆเลย <laughs> คือจะทิ้งหรือไม่ทิ้งก็ได้ใช่ไหม
ดูแบบ นี้ธรรมดาใช่ป่ะ แต่220นะทิ้ง stadium ดูธรรมดาใช่ไหมไปดูที่พลัง
อืม
V Star ของเขาต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในพลัง V Star ที่แข็งแกร่งที่สุดพลัง V Star ของลูเกีย V Star นะครับก็คือดาวรวมพลนะครับเป็นความสามารถนะก็คือใช้แล้วยังตีต่อได้นะ
อืม ครับ
เอาโปเกมอนไร้สี2ตัวที่ไม่ใช่ พวกโปเกมอน V โปเกมอนเรเดียนนะครับมาแปะที่ bench
โอ้
ฟรีๆ
อย่างงี้ถ้าเกิดเราเล่นลูเกีย VStar แล้ว 2 ตัวที่ถูกเรียกคืออะไรครับ?
Arceus เมื่อกี้อาจจะฟังแล้วเอ๊ะก็แค่ดึงมา2ตัวแล้วมันเก่งไงมาดูที่ความสามารถของ
อา
Arceus กัน ความสามารถเทอร์โบยุคหินนะครับบอกว่าเราสามารถเลือกพลังงานพิเศษได้สูงสุด2ใบจากสำรับการ์ดนะครับติดที่โปเกมอนฝ่ายเรา1ตัวนะครับนั่นหมายความว่าถ้ามี Arceus 2ตัวนะครับเราสามารถดึงพลังงานพิเศษได้สูงสุดถึง4ใบกันเลยทีเดียวนะฮะแล้วพลังงานพิเศษที่ดึงมาติดลูเกียแล้วดีมากๆคืออะไรครับ
อืม
Powerful Energy ติดแล้วบวกพลังโจมตี20
โอ้ แต่ถ้านั้นคือเขาแรงอยู่ที่ 220 ติด
220
2 ใบ 260
260 นี่คือ damage ที่แบบว่าเขาเรียกว่าพอดีคำ
อา
โปเกมอน V-Star บางตัวยัง KO เลยนะ อย่างคูชีสยัง KO เลยนะ
น็อกเลยอะ
ใช่แล้วนะครับ หรือในจังหวะที่แบบว่าลูเกียไม่มีพลังงานเลย
อืม
ศูนย์เลย ยังสามารถดึง Double Turbo Energy 2ใบมาติด
แต่ว่าเราก็จะสูญเสียประมาณ 40 Damage
ใช่ damage หายไปแต่ก็กลายเป็นแบบตีได้เลยนะ
คุ้ม ๆ ครับ <laughs>
ใช่แล้วนะครับ มันก็เลยทำให้ลูเกียเนี่ยเก่งมากนะเล่นคู่กับ
อา
Arceus
ครับ
นะครับทำไมมันถึงเก่งมากๆแบบนี้นะครับ เพราะจริงๆแล้ว Arceus เนี่ยคือวิวัฒนาการยากมาก
ใช่ครับ
เนื่องจากว่า Arceus เนี่ยเขาเป็นฟอสซิลนั่นเอง
อา
นี่ก็คือคู่แรกแล้วกันนะ ที่เราแนะนำนะครับ แค่มีคู่นี้ไปนะ ก็เก่งแล้วนะ เพื่อนๆไปจัดกันเองต่อได้เลยนะครับ แล้วจะเข้าใจถึงความเก่งของลูเกีย V-Star นะฮะตัวนี้
โอ้โฮมาเป็น combo นะอันเนี้ย <chuckles>
ใช่เก่งจริงครับ ตัวนี้คือสุดยอดมากนะฮะ
จากที่ผมได้ดูมาครับ Pokemon V เนี่ยมี 1 ตัวที่ผมสนใจอยู่ก็คือ Bigaron V นั่นเองนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยมีความสามารถ Needle Line Bigaron V เนี่ยในตำแหน่งต่อสู้ครับ โดนตีปุ๊บเนี่ยจะสะท้อน damage กลับไปครับ 30 นะครับ
ก็คือวางตัวนับ damage 3ตัว
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามี Bigaron V ตัวอื่นนะครับ อยู่บน bench ด้วยเนี่ยก็จะเพิ่มอีก 30 ดังนั้นถ้าเกิดเรามีบนตำแหน่งต่อสู้ 1 ตัว ด้านหลังบน bench อีก 3 ตัว ก็จะซ้อนกลับไปครับ 120 ครับ
สะท้อน 120 นะครับ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นความสามารถที่ซ้อนทับกันได้
ใช่ครับ
เป็นวิธีการเล่นที่แปลกประหลาดเนาะ
<chuckles> ใช่ครับ
เป็นวิธีการเล่นที่แบบต่างจากที่เรารู้จักก็คือรอสะท้อนกลับ
ใช่
นะครับ แอบบอกไว้เลยเห็นว่าเป็นบีการอนวีใช่ไหมใช้คู่กับรถเข็นสับเปลี่ยน
ครับ อ๋อ อา ใช่ ๆ ๆ
รถเข็นสับเปลี่ยนหรือว่าอามาโจ
อะฮะ
เนี่ยไปรักษาแล้วก็รอสะท้อนใหม่
อีกอย่างท่าโจมตีของ Bigaron V เนี่ยก็สามารถฟื้นฟู HP ได้อีกด้วย <laughs>
ใช่แล้วนะครับ ก็คือถ้าหากว่าชวนเพื่อนๆมาเล่นใหม่อย่าเอาตัวนี้ไปเล่นด้วย เดี๋ยวเขาจะหัวร้อนนะครับแปลกประหลาดดีนะ
<laughs>
น่าสนใจดีนะครับสำหรับบิการอนวีนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดู art สวยๆของชุดนี้กันบ้างดีกว่า
อา มา
นี่ครับเนียฮีท
อา Dead Heat
เนียฮีทนี่คุ้นๆไหมว่าข้างหลังนี้เป็นของใคร
โอ้โฮ คุ้น ๆ สิครับ ถ้ามีตู้ปลาแบบนี้ <laughs>
ใช่แล้วนะครับ เพื่อนๆที่อาจจะดูอนิเมะหรือเล่นเกมภาค Sun Moon เห็นแล้วรู้เลยเป็นเนียฮีทของศาสตราจารย์คูคุย
ใช่เลยครับ
เพราะว่านี่แหละนี่คือห้องของศาสตราจารย์เขานะครับ แล้วถ้าไปดูต่อนะพวกกาโอกาเอ็นก็อยู่ในห้องเดียวกัน
อืม
เอามาให้ดูว่ามันมี art แบบนี้อยู่ด้วยเนอะสำหรับเนียฮีท
ครับ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงใบต่อไปเนี่ย ขอถามกวิ้นหน่อยนะครับว่า
ครับ
มีไหมครับที่ตอนระหว่างเล่นเนี่ย เราไม่เคยได้ใช้พลัง V-Star เลย
มีครับ
โอเคครับ
deck ไคลิกี้ผม
อื
deck โปรดผม
ม
คือมันไม่มีโปเกมอน V-Star
อา รู้สึกเสียดายใช่ไหมครับ ในชุดนี้ครับเรามีทางออกให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เรามีไอเทม2ใบครับ นั่นก็คือหินปิดผนึกปัตภีและก็หินปิดผนึกพงไพรครับ ซึ่งการ์ดใบนี้เนี่ยเราสามารถเอาไว้ติดให้กับโปเกมอน V โปเกมอน V Max V Union นะครับ
อ๋อโปเกมอน V ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ พอติดไปปุ๊บมันเป็นไอเทมติดนะครับ
อ๋อ
แล้วเราสามารถใช้พลัง V Star ได้ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วหินปิดผนึกปัตตภีนะครับก็คือติดให้กับโปเกมอน V
ครับ
แล้วจะได้ท่าไม้ตายมาซึ่งเป็นท่าไม้ตายพลัง
ใช่
V Star นะครับก็คือ Star Gravity
ถูก yes
เอาง่ายๆเลยก็คือท่าไม้ตายนี้ใช้ปุ๊บโปเกมอน V ทั้งหมดของฝ่ายตรงข้ามจะโดนวางตัวนับ damage จนเลือดเขาเหลือ100เดียว
ถูกต้องครับ
โอ้โหอันนี้ก็คือเหมือนกับตีทุกตัวที่เป็น V ของเขา
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดนะฮะแล้วอีกอันนึง
อีกอันหนึ่งครับเป็นหินปิดผนึกพงไพรครับ
หินปิดผนึกพงไพรผมว่าอันนี้ใช้ดียิ่งกว่า
ครับ ใช่ครับ เพราะว่าเราสามารถใช้พลังเหมือนกับ
นะ
Arceus V-Star นั่นเองนะครับ
ใช่มันเป็นความสามารถได้ความสามารถมานะครับก็คือความสามารถดาวแปรธาตุ
ครับ อ่าฮะ
เอาง่ายๆเลือกใบไหนก็ได้จากสำรับขึ้นมือหนึ่งใบ
ครับ หนึ่งใบก็คุ้มแล้วครับ <laughs> ครับ
คล้ายๆอัลเซอุสนะอัลเซอุสได้2นะอันนี้ได้ 1 แต่เราสามารถไคลิกี้ผมติดหินปิดผนึกพงไพรเราเรียกการ์ดได้โอ้โหยืมพลังของเทพเจ้ามานะฮะโอ้โหอันนี้สุดยอดมากๆเลยนะครับก็คือ
ใช่ <laughs>
deck ไหน
อา
ไม่มีพลัง V-Star ใส่เข้าไปเลยนะครับอย่างน้อยนะครับหินปิดผนึกพงไพรเชื่อว่าใส่ได้ทุก deck
ใช่จริงครับ
นะครับเพราะใช้งานดีมาก
การ์ดใบต่อไปนะครับ ก็เป็นการ์ดที่หลายๆคนครับที่เล่น deck ประเภทน้ำเนี่ยชอบมากๆนะครับ ใช่ครับ เป็นการ์ด support ครับที่มีชื่อว่าซุซุนะนะครับ ก็คือเปิดมาเลยครับ 7 ใบบนครับ แล้วเราก็สามารถเลือกโปเกมอนน้ำแล้วก็พลังงานน้ำตามใจชอบหยิบมาได้หมดเลยนะครับ ถ้ามี
อ๋อก็คือเปิด7ใบสมมุติเจอโปเกมอน3พลังงานน้ำ 4 7ใบขึ้นมือได้เลย
ใช่ ใช่ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนนะนี่ deck น้ำ deck น้ำอีกแล้วนะครับคือแบบมันเยอะมากนะโอ้น้ำนี่จะเก่งขึ้นอีกนะครับการซูซูนะ
ใช่ deck น้ำครับ <chuckles>
deck น้ำก็หามาใส่นะครับสวยด้วยนะน้องคนนี้นะครับผมไปดูถึง combo แบบว่าสนุกสนุกมีมกันบ้างดีกว่า
ไหนมีอะไรฮะ
มัสคอตของโปเกมอนเนี่ยแน่นอนพิกาชูนี่มีมของพิกาชูเป็น combo 3ตัวนี้ครับนี่3ตัวนี้นะครับโทเกเดมารุเดเดเนะแล้วก็พิกาชูคือเขาต้องเล่นพร้อมกันนะฮะเขามี
อา
combo แบบนี้ก็คือโทเกเดมารุต้องตีก่อน
ครับ แล้วยังไงฮะ
ถ้าโจมตีนะครับโทเกะแดโจมตี damage แค่10เองนะครับแต่ถ้าหากว่าทอยเหรียญได้หัวเนี่ยตอนเขาโดน KO ใน turn ถัดไปเนี่ยฝ่ายตรงข้ามจะไม่ได้หยิบการ์ดรางวัล
อืม อ๋ออา
อันนี้เป็นการเปิด combo อาจจะดูธรรมดาใช่ไหมไปดูตัวต่อไปครับเดเดเนะเดเดเนะเนี่ยเขามีท่าไม้ตายเดเดช็อต1พลังงานเองนะครับโจมตี
ครับ อา
60ท่าต่อสู้นี้ก็คือ turn ที่แล้วต้องใช้ท่าไม้ตายของเจ้าโทเกเดมารุที่ว่า
อา อา Toge Dash
ต้องใช้มาก่อนแล้วท่านี้จะตี60 แล้วทำให้คู่ต่อสู้ติดชา
อืม โอ้ติดชาอีกอา
แล้วมีท่าปิดพิกาชูนะครับก็คือพิกาสไตร์ท่านี้โจมตี20เอง
ครับ อืม
แต่ถ้าว่า turn ที่แล้วนะครับเดเดเนะเขาใช้เดเดช็อตมาก็คือท่านี้แรง200
โอ้
1พลังงานตี200แต่มันต้องเป็น combo มาต้องใช้ตั้งแต่โทเกเดมรุไล่มาเรื่อยๆ
ถ้าเกิดจบตรงที่พิกาชูปุ๊บก็คือเราต้องไล่ใหม่
ใช่ไล่ใหม่
โอ้โห
แต่ damage รวมแล้วก็ประมาณ 270นะน่าจะเล่นแล้วฟินดีนะเป็น
อืม ครับ
combo โหต่อ combo กันสนุกดีนะครับและนั่นก็คือนะครับการ์ดที่เราเอามาแนะนำนะครับจากปฐมบทแห่งยุคใหม่ชื่อชุดเทพกันนะ
อืม เท่ครับ
ครับขายวันที่ 25 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะฮะจะมีการแข่งขันนะครับมีแคมเปญโปรโมด้วยนะครับคือชุดนี้นี่เรียกว่าส่งท้ายปีกันเลยก็อย่าลืมเตรียมตัวไว้นะครับสำหรับชุดนี้นะครับปฐมบทแห่งยุคใหม่นะครับก็หวังว่าจะได้เจอเพื่อนๆเนอะ
ครับ
ในการแข่งขัน Town League
อา
น่าจะเป็นการแข่งขันที่ได้เห็น deck อะไรต่างๆมากมายที่แตกต่างและน่าสนุกขึ้นอีก
ครับ
นะครับโอเคแล้วครับวันนี้นะครับพวกเรา2คนก็คงจะต้องจากไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและก่อนจะจากไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับวันนี้พวกเรา2คนจากไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ